ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Thai War Machines ช่องของคนรักเทคโนโลยีอาวุธและยุทโธปกรณ์ทางทหารจากทั่วโลก โดยเฉพาะของกองทัพไทยและวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับยานเกราะรุ่นใหม่ที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงระดับโลก นั่นก็คือ New สองพันยี่สิบหก เค ยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้า รถถังเบาที่ผสมผสานระหว่างความเร็ว ความคล่องตัวและพลังการยิงอย่างน่าทึ่ง เค ยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้า เป็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจากแพลตฟอร์ม เค ยี่สิบเอ็ด ไอ เอฟ วี ของเกาหลีใต้โดยความโดดเด่นของรุ่น สองพันยี่สิบหก นี้คือการติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะได้หลายประเภท พร้อมระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัย และโครงสร้างเกราะที่สามารถรองรับการปะทะจากกระสุนและแรงระเบิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ รถถังรุ่นนี้มีน้ำหนักเบากว่ารถถังหลักทั่วไป ทำให้สามารถเคลื่อนที่ในภูมิประเทศแบบป่าเขา หรือพื้นที่ที่เข้าถึงยากได้ดีซึ่งถือว่าเหมาะอย่างยิ่งกับภูมิประเทศของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือที่มีภูเขาเยอะ หรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีพื้นที่ป่าโปร่งจำนวนมาก จุดเด่นที่ทำให้ เค ยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้า แตกต่างจากรถถังทั่วไป คือระบบ Modular Armor หรือเกราะที่สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของภารกิจ นั่นหมายความว่าหากต้องการน้ำหนักเบาเพื่อเคลื่อนที่เร็ว ก็สามารถถอดเกราะเสริมบางส่วนออกได้ แต่หากต้องการความปลอดภัยสูงสุดในการปะทะก็สามารถติดเกราะป้องกันแบบเสริมเพิ่มเข้าไปได้อย่างง่ายดาย อีกหนึ่งเทคโนโลยีที่น่าสนใจคือระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัล ที่ช่วยให้พลประจำรถสามารถตรวจจับ เป้าหมายและทำการยิงได้แม่นยำทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน โดยใช้กล้องตรวจจับความร้อนและระบบเลเซอร์ล็อกเป้า ซึ่งสามารถทำงานร่วมกับโดรนหรือระบบ ยู เอ วี ได้ในอนาคต แม้ว่าจะเป็นรถถังเบาแต่ เค ยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้า ก็สามารถยิงได้ไกลถึง สี่ กิโลเมตร และยังสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่ขรุขระ นอกจากนี้ยังสามารถว่ายน้ำได้ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่รถถังขนาดใหญ่จำนวนมากไม่สามารถทำได้ หลายประเทศเริ่มให้ความสนใจในรถถังรุ่นนี้ เพราะมันสามารถปรับให้เข้ากับการสู้รบในยุคใหม่ที่ต้องการความคล่องตัวความเร็วและความยืดหยุ่นเช่นเดียวกับการรักษาความปลอดภัยภายในประเทศ ซึ่งบางครั้งไม่จำเป็นต้องใช้รถถังขนาดใหญ่ แต่ต้องการพาหนะที่สามารถเคลื่อนย้ายได้รวดเร็ว และใช้งานในเมืองหรือตามแนวชายแดนได้ดี สำหรับประเทศไทย เค ยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้า ถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ถ้าหากกองทัพบกไทยมีแผนจะพัฒนากองกำลังยานเกราะให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น เพราะนอกจากสมรรถนะที่เหมาะกับภูมิประเทศของบ้านเราแล้วยังสามารถนำมาผสมผสานกับยุทธวิธีของทหารราบเบา หรือทหารราบกลที่ใช้ยานยนต์ในการรุกและป้องกันพื้นที่ อีกประเด็นสำคัญคือราคาของ เค ยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้า ซึ่งถือว่าไม่แพงจนเกินไปเมื่อเทียบกับรถถังหลัก เอ็ม บี ที รุ่นอื่นๆ และยังมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาต่ำกว่าด้วย ซึ่งเหมาะกับประเทศที่ต้องการความคุ้มค่าและประสิทธิภาพในระยะยาว ในด้านภายในรถ เค ยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้า มีความกว้างขวางพอสมควรโดยสามารถบรรทุกพลประจำการได้ สาม นายคือผู้บังคับการพลยิงและพลขับพร้อมระบบควบคุมที่เป็นจอสัมผัสและมี เอ ไอ เข้ามาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลทำให้การตัดสินใจรวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น การทดสอบภาคสนามในปี สองพันยี่สิบห้า แสดงให้เห็นว่ารถถังรุ่นนี้สามารถทนต่อแรงระเบิดจากกับระเบิดแรงสูงได้ และยังสามารถหลบหลีกกระสุนต่อต้านยานเกราะในระยะประชิดได้ดี นอกจากนี้ยังมีระบบ Smoke Launcher สำหรับพรางตัวเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์อันตราย จุดที่น่าสนใจอีกอย่างคือการที่ K ยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้า สามารถรองรับการเชื่อมต่อกับระบบรบแบบ Network Centric Warfare ซึ่งเป็นแนวคิดการรบในยุคใหม่ที่ข้อมูลจากหน่วยรบแต่ละหน่วยจะถูกแชร์ผ่านเครือข่าย ทำให้หน่วยรบสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้รวดเร็วและแม่นยำ หลายฝ่ายวิเคราะห์ว่า K ยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้า จะกลายเป็นหนึ่งในรถถังเบาหลักของกองทัพในอนาคต โดยเฉพาะในประเทศที่มีสภาพภูมิประเทศซับซ้อนหรือพื้นที่จำกัด ซึ่งตรงกับประเทศ Thai พอดีจึงมีโอกาสไม่น้อยที่เราจะได้เห็นยานเกราะรุ่นนี้มาเสริมทัพให้กับกองทัพ Thai ในเร็วๆนี้ สำหรับแฟนๆช่อง Thai War Machines หากคุณชื่นชอบเนื้อหาเกี่ยวกับยานเกราะ อาวุธยุทโธปกรณ์หรือการทหารไม่ว่าจะเป็นของ Thai หรือของประเทศพันธมิตร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีการทหารระดับโลก และหากคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับ K ยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้า หรืออยากให้เราทำคลิปรีวิวรถถังรุ่นไหนเพิ่มเติม อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ พวกเรายินดีอ่านทุกความเห็น และจะนำไปพัฒนาคลิปในอนาคต ให้ตรงกับสิ่งที่ทุกคน ต้องการเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับอาวุธใหม่ ยุทโธปกรณ์ ล้ำสมัย และความเคลื่อนไหวของกองทัพ Thai และกองทัพโลก ที่คุณไม่ควรพลาดเฉพาะที่นี่ที่เดียวในช่อง Thai War Machines